ความเจ๋งของการเปลี่ยนตัวคุณเอง แค่เรื่องเดียว จะทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนแปลงตลอดกาล หลายๆคน ใช้ชีวิตแบบอึดอัด หายใจไม่ออก มีความยุ่งเหยิง กล่าวโทษตัวเอง ชีวิตไร้ทิศทาง หนังสือเล่มนี้ Think and Grow Rich โดย Dr. Napoleon hill นำเสนอโดยอาจารย์บัณฑิต อึ้งรังษี ได้ช่วยผมอย่างมหาศาล เกี่ยวกับการตัดสินใจครั้งสำคัญ ว่าจะบรรลุเป้าหมายได้อย่างไร และมันยังทำให้ความคิดของผมนั้นรวมกันเป็นหนึ่ง และยังส่งมอบเส้นทางชีวิตที่ชัดเจน และผมก็เลือกไปหา หลายๆคนได้อ่านหลายๆครั้ง จนทำให้เขานั้นไปสู่พุ่งไปสู่จุดสูงสุดของเขาเอง เช่นอาจารย์บัณฑิต อึ้งรังษีและลูกศิษย์ รวมไปถึงคนทั่วโลกที่เขาสำเร็จ อย่างเช่น บ๊อบ พรอกเตอร์ นักแสดงนำ The Secret เมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าคุณปิดหนังสือเล่มนี้หลังจากที่คุณอ่านจบ มือของคุณ มันกลายเป็นมือที่แตกต่างออกไป ตัวของคุณออกสู่โลกภายนอก คุณก็เป็นคนที่แตกต่างออกไป ความรู้สึกอึดอัด หายใจไม่ออก ความยุ่งเหยิง การกล่าวโทษตัวเอง ชีวิตไร้ทิศทาง มันก็จะมาลายหายไป และมันจะบอกถึงเส้นทางใหม่ มันจะเผยออกมา ให้คุณสามารถมีความสามารถจำเพาะ โดยที่คุณไม่ได้ค้นพบจากที่ไหนมาก่อน มันจะจนทำให้คุณนั้น เปลี่ยนความฝันให้กลายเป็นความจริง ความคิดของคุณ ก็จะกลายเป็นสิ่งที่เป็นจริง และเป็นสิ่งที่เรียกกันว่าโชคชะตา สิ่งที่เกิดขึ้น เอ่อเป็นเหตุการณ์ หรือสถานการณ์ จากภายนอก มันเกิดขึ้นมาก็ไม่สามารถ ที่จะมา ควบคุมคุณได้อีกต่อไป ผมครูอิริคสอนจิตให้คิดรวยติดตามผมได้จาก YouTube TikTok และก็ Facebook คลิปนี้บ๊ายบาย